สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์กันก่อนโดยจะมีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะเป็นตำแหน่งตรีโกณกับลัคนานะครับเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมในเรื่องของ การที่เรามีในเรื่องของความคิดจินตนาการการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของสติปัญญานะครับการต่อยอดในเรื่องของผลประโยชน์สิ่งต่างๆได้ค่อนข้างดีมีความรู้สึกในเรื่องของการแบบบันเทิงเริงใจกับในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างนะครับมากขึ้นเพราะปุตตะเนี่ยมันหมายถึงอารมณ์หมายถึงความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของการที่เรานั้นมีความแบบสนุกสนานร่าเริงนะครับอะไรหลายๆอย่างตรงนั้นนะที่มันเป็นความพึงพอใจในสิ่งต่างๆแต่นะครับมันอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางประมาณนั้นได้ใช่ไหมครับแต่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในแค่ช่วงประมาณวันที่ สิบห้า แล้วก็จะย้ายขึ้นไปที่ราศีมังกรอีกแล้วนะครับไปอยู่ในภพเรือนอลิเนาะถึงดาวอาทิตย์จะอยู่ในภพเรือนอลิไม่ต้องตกใจเพราะดาวอาทิตย์นั้นเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ให้กับชาวราศีสิงห์เป็นปัสสาวะทศานะครับเป็นเกณฑ์ของชาวสิงห์นั่นเองเพราะชาวสิงห์คือรูปสิงโตเขาเรียกว่าปศุสัตว์นะเนาะก็หมายถึงว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการเป็นสัตว์สี่เท้าก็คือสิงโตนั่นเองนะครับจะได้เกณฑ์ตรงนี้เนาะการที่ดาวประจำตัวได้เกณฑ์อยู่ในภพเรือนอลิแปลว่าอะไรแปลว่าตัวเราเองเนี่ยจะสามารถที่จะอาสาหรือสามารถที่จะสร้างผลงานสามารถที่จะเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสำเร็จได้ประสบความสำเร็จดีนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าอะไรครับคุณจะได้ดีจากการอาสาได้รับการแบบยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมการผลักดันให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นถึงแม้ดาวประจำตัวจะตกในภพเรือนอลิกับได้องค์อุดมเกณฑ์ทำให้เกิดความสถาพรได้ค่อนข้างดีดังนั้นก็ถือว่ามีนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยอันนี้เป็นเกณฑ์พิเศษของลัคนานะครับมันก็จะแตกต่างไม่ใช่ว่าเฮ้ยดาวประจำตัวตกเรือนอลิแปลว่าจะเหนื่อยยากลำบากไม่ใช่เหรอใช่ คุณจะเหนื่อยยากลำบากแต่คุณมีผลงาน คุณมี การเงินนะครับ มีทรัพย์สิน มีทุกสิ่งทุกอย่างที่รองรับเอาไว้ มันก็คุ้มเสียถูกไหม ทุกคนทำงานก็เพราะต้องการได้เงินถูกไหม มันก็ตรงเป้าหมายอยู่แล้วนะครับ ชาวสิงห์กลับได้เกณฑ์ที่ดี ดังนั้นก็ถือว่ายินดีกับชาวสิงห์ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องการเงินเลยเนาะ การเงินเนี่ยคือดาวพุธนะครับ อยู่ในราศีธนู เป็นตำแหน่งประเป็นตำแหน่งปุตตะใช่ไหมครับ ตรีโกณกับลัคนาถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูโอเคดูดีอยู่นะครับ วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ ดาว ประจำการเงินนั้นอยู่ในเรือนปุตตะ แปลว่าตัวเราเองอาจจะมีการแสวงหาการลงทุนการทำงานอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การเงินที่หมุนได้ค่อนข้างโอเค ค่อนข้างดีมากๆเลยเช่นกันนะครับ ร่วมกลุ่มกับดาวอังคารนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของ การเซ็นการกู้การค้ำประกันนิดนึงเนาะ แต่ว่าจะดีในเรื่องของการเงินที่เราได้รายได้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ มีรายได้มีการลงทุนมีความสำเร็จอะไรมากมาย แต่อย่าเพิ่งเซ็นค้ำเซ็นร่วมหรือ เอกสารสัญญาสิ่งต่างๆต้องรอบคอบนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งให้คนอื่นยืมเงินในช่วงนี้ มันน่าจะมีประเด็นและปัญหาเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำธุรกรรมอะไร หรือมีการเซ็นกู้เซ็นร่วมอะไรเลย ถือว่าโอเคปลอดภัยเซฟดี แต่ใครที่ลงทุนที่ร่วมก็ต้องมีเอกสารสัญญาทุกอย่างต้อง เอ็ม โอ ยู อะครับ มันต้องมันต้องเป๊ะอะ มันต้องดู มันต้องละเอียด มันต้องรอบคอบให้มากนะครับ เพราะเตือนแล้วนะว่าเรามีโอกาสที่จะมีช่องว่างช่องโหว่ตรงนั้น ที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาประเด็นได้ อันนี้ก็ต้อง อ่า ไป เขาเรียกว่ารอบคอบกับตัวเองให้มากที่สุดแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นดาวการเงินจะเลื่อนไปที่ภพเรือนอริอีกครั้งหนึ่ง การเงินของคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเงินที่อาจจะดูติดติดขัดขัดในบางจังหวะบ้างนะครับ แต่มีดาวอุดมเกณฑ์เขาช่วยเหลือเอาไว้ ยังไงก็ยังพอไปในทิศทางที่ดีได้ ยังไงก็ยังหมุนเงินได้ยังพอไปได้เช่นกันนะครับ เพราะมีตัวช่วยอยู่เนาะ ทีนี้เรามาดูดาวศุกร์เป็น พันธุกันบ้าง ศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนพันธุใช่ไหมครับ มาจากเรือนสาชะ และมาจากภพเรือนกัมมะพอดีเลยการงาน การงานเนี่ยมันอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเป็นประก็จริง แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดี เพราะดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สี่คือความมั่นคงนะครับ มันคือการเจริญเติบโต การพัฒนา มีในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวคุณเองมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ มกราก็คือประมาณ ห้า วัน หลังจากนั้นดาวศุกร์เนี่ยจะเลื่อนไปที่ภพเรือนปุตตะ เป็นตำแหน่งมหาจักร ทีนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะดูโอเคขึ้น ดูดีขึ้นนะครับ เอ่อ เพราะว่ามีตำแหน่งเป็นมหาจักร อาจจะต้องวิ่งเต้นหน่อย แต่ว่ามีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ สร้างในเรื่องของโอกาสดีๆ อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดการเติบโต การพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยเช่นกันนะครับแต่มันก็จะมีความรู้สึกอึดอัดเล็กๆเพราะเราอาจจะต้องวิ่งหลายทางมันก็เลยอาจจะมี อะไรที่มันเป็นประเด็นเล็กๆที่ทำให้เราต้อง พยายามปล่อยวางอย่าไปยึดติดนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องฟันฝ่าไปในทิศทางที่มันประสบความสำเร็จได้เพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้บุกบั่นฟันฉงเฉงแต่สำเร็จแน่นอนนะครับนี่คือดาวมหาจักรนั่นเองเนาะก็แปลว่าชาวสิงห์ก็เหนื่อยแต่มีผลลัพธ์ที่ดีตอบรับตอบโจทย์ในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องอาสาเราก็ต้องพยายาม ดิ้นนะครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จที่ดี ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของอ่าเมื่อกี้การงานใช่ไหมครับต่อไปความรักความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คือราศี กุมนะครับโคจรไปอยู่ในราศีมีนพบเรือนมรณะเนาะก็อาจจะทำให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นมีความรู้สึกที่อาจจะดูห่างไกลกับคู่ครองคนรักได้บ้างหรือบางครั้งก็อาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีในเรื่องของความคิดที่อาจจะดู ยังไม่ลงตัวกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อาจจะมีจุดที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงกับความสัมพันธ์นะครับมากขึ้นคำว่าการเปลี่ยนแปลงในที่นี้หมายถึงว่าตัวเราเองกับคู่ครองคนรักอ่ะอาจจะมีโอกาสทั้งดีแล้วก็ไม่ดีมันอยู่ที่ว่าตัวเราอ่ะทำในสิ่งที่ดีหรือยังถ้าเราทำในสิ่งที่ดีมันจะพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะดาว มรณะเนี่ยไปเป็นราชาไปเป็นสุภะเป็นการต่อยอดการพัฒนา นั่นแปลว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตคู่นะครับในต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ต้องไปอยู่ในต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศมันจะประสบความสำเร็จได้ดีกว่าการที่เราจะอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะครับเนาะอันนี้คือสิ่งแรกที่ความรักความสัมพันธ์มีความต่างกันตรงที่ว่าถ้าเราแต่งงานแล้วแล้วเราอยู่กับครอบครัวอันเนี้ยบอกเลยว่ามันจะมีประเด็นและปัญหาเข้ามานะครับหรือแต่งงานแล้วอยู่อยู่แถวแถวเดียวกันกับญาติพี่น้องก็มีปัญหาดังนั้นน่ะสิ่งที่เราจะแก้ไขได้ในตามดวงชะตาคือแต่งงานแล้วออกไปจากบ้านของตัวเองไปอยู่ในที่ที่เป็นบ้าน ที่เป็นเรือนหอของตัวเองกับคู่เท่านั้นน่ะที่ไม่เกี่ยวพันกับคนในครอบครัวหรือแต่งงานไปแล้วไปใช้ชีวิตในต่างจังหวัดนะครับไกลๆนิดนึงหรือต่างประเทศไปเลยนะมันถึงจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักที่ผาสุกกว่าการที่เราจะอยู่ด้วยกันนะครับไม่งั้นมันก็จะมีเรื่องจุกจิกกวนใจอยู่แบบนั้นแหละนี่แหละคือดาวคู่เป็นมรณะนะครับมันแปลว่าไม่สัมพันธ์กับลัคนาหรือคู่ครองคนรักอาจจะเป็น long distance relationship ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็มีประเด็นอยู่ประมาณนี้แต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกและทางแก้อย่างที่ผมบอกไปว่าวิธีแก้ก็คือแต่งงานแล้วออกไปอยู่กับบ้านของตัวเองกับ อิสระนะอย่าไปอยู่กับครอบครัว อันนี้จะแก้ได้บ้างหรือไปแต่งงานแล้วไปอยู่ในต่างจังหวัดแล้วก็หรือต่างประเทศจะประสบความสำเร็จมากกว่าเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ